ใครจะเชื่อคะว่าพืชผักธรรมดาบ้านๆแต่กลับมีโปรตีนสูงเทียบเท่ากับ เนื้องัว ใครจะเชื่อบ้าง ลองมาฟังดูกันนะคะ หลายๆคนอาจจะติติงว่าป้ากาเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า พืชผักธรรมดาแท้ๆ มันจะมีโปรตีนสูงเท่ากับเนื้องัว นักโภชนาการได้กล่าวถึงว่าเนื้องัวมีโปรตีนค่อนข้างสูง และมีประโยชน์ แต่มันก็ที่สำคัญของเราก็คือผู้สูงอายุรับประทานยาก เพราะมันย่อยยากเหลือเกิน ฉะนั้นได้มีการตรวจและสำรวจพบว่ามีพืชจังจำพวกหนึ่ง ก็คือถั่วพูนะคะ จะมีโปรตีนสูงมาก ซึ่งอาจจะมีโปรตีนเกือบหรือเท่าๆกับถั่วเหลืองก็เป็นได้ ก็พืชผักข้างบ้านแท้ๆ มันมีอะไรดีและพิเศษตรงไหน เรามาดูกันสักนิดดีกว่านะคะถั่วพูเป็นพืชผักพื้นบ้านนะคะ ที่มีส่วนและก็มีสรรพคุณดีทุกส่วนตั้งแต่ฝัก ใบ ดอก ราก และเมล็ด ข้อบ่งชี้ที่พบว่าโปรตีนสูงถั่วพูเนี่ยมีโปรตีนสูงโดยเฉพาะในเมล็ดแห้งใกล้เคียงกับถั่วเหลือง และมีวิตามินที่อุดมด้วย วิตามิน A B1 B2 B3 และวิตามิน C ส่วนแร่ธาตุมีธาตุเหล็ก แคลเซียม ฟอสฟอรัส และแมกนีเซียม แถมยังเป็นพืชที่มีกากใยสูง ช่วยในระบบของย่อยอาหารและป้องกันท้องผูก จากข้อบ่งชี้ดังกล่าวเรามาดูถึงสรรพคุณกันบ้าง ช่วยในการบำรุงสายตาและผิวพรรณ เนื่องจากมีวิตามิน A C สูง จึงบำรุงสายตาและเสริมสร้างภูมิคุ้มกันได้เป็นอย่างดี ส่วนอันนี้ป้ากาชอบค่ะ ช่วยเสริมสร้างกระดูกและฟัน เพราะมันมีแคลเซียมสูง ฟอสฟอรัสก็สูง ที่ช่วยให้ถั่วพูเนี่ยกระตุ้นให้เกิดกระดูกแข็งแรง ป้องกันกระดูกพรุนซะด้วย เรามันไม่ค่อยมีสตังค์ที่จะซื้อแคลเซียมหรืออะไร ก็กินถั่วพูเข้าไปจะดีกว่านะคะ นักโภชนาการกล่าวว่า ถั่วพูยังช่วยในเรื่องของระบบย่อยอาหาร เพราะเป็นตัวกระตุ้นลำไส้ ป้องกันการท้องผูก และลดความเสี่ยงในเรื่องของมะเร็งลำไส้ ลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือด ใยอาหารและสารต้านอนุมูลอิสระในถั่วพู จะช่วยลดไขมันในเลือดได้เป็นอย่างดี แต่น้องพยาบาลซึ่งแกปลูกไว้รับประทานเองมักจะบอกว่ามันช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อ เพราะถั่วพูมีโปรตีนที่มีคุณภาพสูง เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการเสริมสร้างกล้ามเนื้อ และลดความเสี่ยงของโรคหัวใจ เพราะมีไขมันไม่อิ่มตัว รวมทั้งสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีต่อระบบหลอดเลือดหัวใจซะด้วย เราผู้สูงอายุก็ต้องเชื่อสิคะ เพราะน้องพยาบาลเนี่ยเก็บมาฝากเราอยู่บ่อยๆ เอาไปทำโน่นทำนี่บ้าง ตอนนี้ที่สวนป้ากาก็ปลูกนะคะ กำลังสวยเชียว น้องพยาบาลเขาบอกไม่ใช่แต่กินฝักอ่อนนะคะ ทุกส่วนของต้นถั่วพูเนี่ยกินได้เกือบทั้งหมด ฝักอ่อนลวกจิ้ม ใส่ยำหรือต้มยำอะไรก็ได้ ส่วนดอกประกอบอาหารลวกจิ้มน้ำพริกก็ยังได้ ส่วนรากต้มคล้ายมันแก้วมีรสหวานมันอร่อย เมล็ดแก่นำไปคั่วบดคล้ายแป้งถั่วเหลืองทำเป็นชงดื่ม เพื่อให้ได้โปรตีนคุณภาพดี ลองทำดูนะคะ แต่ป้ากาขอบอกนะคะ ที่สวนเนี่ยตอนนี้ป้ากาเด็ดยอดอ่อนๆเขามา ลวกแล้วจิ้มน้ำพริกก็ยังทานได้นะคะ อร่อยด้วย เห็นประโยชน์อย่างนี้ ถ้าเป็นป้ากานะ เป็นดาราป้ากาจะให้รางวัลออสการ์ไปเลย ก็ถั่วพูมีดีตั้งแต่หัวจรดเท้า จนถึงรากจะเอาไว้ทำไมล่ะคะ ให้รางวัลไปเลย น้องพยาบาลที่เกษียณมาอยู่ประมาณ 5-6 ปีแล้ว หุ่นยังสวยเช้ง ท้าพิสูจน์ค่ะ แกบอกว่ามาทำ challenge กัน กินถั่วพู 7 วัน ผิวพรรณเปล่งปลั่งสวยอย่าบอกใครเชียว เอาไหมเราจะไปสู้กับแกสักหน่อย เราขอแค่ให้น้ำหนักลดลงก็ใช้ได้แล้ว เอาหรือเปล่าเพื่อน ดูท่าแล้วถั่วพูนี่ไม่ใช่ผักพื้นบ้านธรรมดาซะแล้ว ต้องลองกินดูเผื่อเราจะรักมันอีกสักอย่าง